เรากลับมาเล่นมาแฮกก้า อะไร ใครต้องด่าควายก่อน เยโก้เยโก้ กบโอเมก้า โอเมก้า โอเมก้าเขาเป็นอะไรเนี่ย ได้คูณของอู้มีเก้าเหรอเล่นก็ แล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็ทำภารกิจก็กัน ไปทำเกินสิบสี่ เคลียร์แล้วอาจจะตัดต่อนิดนึงก็กัน ขออนุญาตตัดต่อคลิปไปก่อนเล่นเสร็จเลยก็แล้วกัน แต่ผมกลับมาแล้วครึ่งก็ยังเล่นไม่หมดหรอก ก็เก็บไว้เล่นก็แล้วกัน เอามาเล่นภารกิจกันดีกว่า ภารกิจภารกิจ โอเค โอ้ my god ตัวละครที่เราต้องใช้มี ก็อีกมากมาย
This one's on the house.
มาเคียก็ได้
To infinity and beyond! To the rescue! To infinity and beyond!
ก็ขออนุญาตข้ามเหมือนเดิม
Another day, another demon. Whatever.
ฮะ โอ้โหเล่นกันนาน ไม่กดอีกแล้ว
Bubble trouble! Mac attack!
วันนี้มีฟังหักยุคเหมือนเดิม เย้ ครบแล้ว
Super rare. Super rare.
เย้ สู้ต่อเดี๋ยว เอ๊ะ ได้เยอะ
Rare.
แล้วคือ อีก50ไม่ใช่ อีกก็อีกยาวนะประมาณ แจกแปลงนี่แหละแจกแปลงเนี่ยอย่างเงี้ย อยากกูก็กะหรือไม่เฉยมาผมไม่ก็กะมันมาดีดี โอ้ ก็อีกเราใจ ไกล ลืมรับเลยอ่ะ เราจะเด้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาถ่ายต่อกันต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่